เสี่ยนนท์เหลืออดกับยายปุ๋ยที่โพสต์ด่าแอดมินบ้านฮักพัง ซึ่งแอดมินบ้านฮักพังเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครอื่นไกลนะคะ มีบอสโจ มีเสี่ยนนท์แล้วก็คนในทีมงาน ทีมที่ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เขาเป็นแอดมินอยู่ แต่ยายปุ๋ยคนนี้เข้ามาโพสต์ด่าแบบนี้ค่ะ แอดมินบ้านนี้เป็นไงนะ ไอชิบหาย พอเรื่องด่ามาอนุมัติไวจัง พอเรื่องเป็นประโยชน์ ชอบดองไว้จังวะ หัวดอ คำพูดนี้ทำให้ทีมผู้บริหารถึงกับเดือด โดยเสี่ยนนท์เขาไม่ค่อยออกมาโพสต์นะ บอสโจบอกว่า ถ้าเพื่อนผมได้พูดคำนี้ แสดงว่ามันไม่ธรรมดานะ คนนั้นต้องไปอาบน้ำมนต์7วัด บำเพ็ญภาวนา จำศีลที่อินเดีย7วัน7คืน เดินทางไกลและแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อีก 7,000 ลี้เลยนะ ที่เสี่ยนนท์เขาโพสต์แบบนี้ เขาบอกว่าเขาจะไม่โพสต์หรอก เขามันเสียรอยหยักในสมอง แต่มันก็ต้องโพสต์ เพราะบ้านฮักบางคนบางตัวทำตัวไม่เหมาะสม โพสต์ด่าผู้บริหารแบบนี้ได้ยังไง และแอดมินแต่ละคนที่อยู่ในกลุ่มบ้านฮักคำล่าสองก็มีแต่ทีมผู้บริหารทั้งนั้น โดยเสี่ยนนท์เขาบอกว่า ตัวศิลปินเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไร แต่พวกอยากได้แสงเนี่ยเก่งมาก ผมแนะนำให้ไปตั้งวงเองเลย นี่คือคำพูดของเสี่ยนนท์ที่เขาได้ออกมาโพสต์ในเรื่องนี้ เสี่ยนนท์เขาคงเหลืออดกับยายปุ๋ยแมลงสาบคนนี้จริงๆ หลายคนเขาก็บอกว่ามันรู้ชะตามันหรือยัง หรือว่ายังไม่รู้ ยังไม่ลบโพสต์อีก บ้านฮักมโนก็แบบนี้แหละ สมัยยังไม่มาตามหมอลำ หมอลำเขาก็อยู่ดีมีสุข สนุกสนานรักกัน พอเขาเข้ามาติดตามหมอลำ มีแต่ปัญหาจริงๆ คือเขาถือว่าเขาเป็นคนนอก เขาไม่สนใจเลย ปากดีมาก อีทอมตัวนี้ บอสโจก็บอกเราว่า บอสนนท์เนี่ย เสี่ยนนท์เขาไม่เคยโพสต์ว่าใครนะ ถ้าคนนั้นที่เจอเสี่ยนนท์ว่าเนี่ย มึงต้องไปถือศีล7วัน8วัด เดินทางไปอินเดียแผ่เมตตาได้แหละ ตั้งแต่เสี่ยนนท์มาอยู่สาวน้อย ไม่เคยเห็นโพสต์ที่ทำนองนี้สักเท่าไหร่ เขาคงเหลืออดมากๆ กับยายปุ๋ยทอมบ้าคนนี้ ที่เข้ามาโพสต์ด่าแอดมินในกลุ่มบ้านฮัก ฮักพัง เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะอนุมัติทุกโพสต์ เขาก็อนุมัติเพื่อให้ FC แฟนคลับ ได้แสดงความคิดเห็นในกลุ่มบ้านฮัก ส่วนแอดมินในกลุ่มบ้านฮัก มันก็มีแต่ทีมผู้บริหารทั้งนั้น จะด่าใครก็ไม่ดูตาม้าตาเรือ เนี่ยแหละบอกเลยว่าน้ำจะไม่ท่วมฟ้า ปลาจะไม่กินดาวหรือ นี่แหละใครซวยขนาดนั้น เสี่ยนนท์ได้ทำแบบนี้ มีคนบอกว่า ถ้านักร้องเจ้าปัญหาตัวนี้มันมีปัญหามาก ก็ให้ย้ายไปอยู่วงอื่นที่เขาอยากอยู่เลย ตัวศิลปินควรมีหัวคิดและคิดได้นะ ว่าอันไหนไม่ใช่ เรื่องไหนควรแจ้งบอสก่อน หรือเกรงใจบอสบ้าง แต่จะมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วเดินทางตาม FC กำหนด ให้มันก็ไม่ใช่ แสดงว่าศิลปินก็ไม่มีเคลความเกรงกลัว ทีมผู้บริหารเหมือนกัน ถูกของเสี่ยนนท์ให้พ่อฮักแม่ฮักเนี่ยไปตั้งวงเองเลย จะทำอะไรกับศิลปินก็ทำเอาเลย จะออกซิงเกิลจะโชว์ใหญ่จะให้แบบไหนก็ทำเอาเลย จะทำทุกอย่างก็ออกไปเลย แต่ค่าฉีกสัญญาก็หามาด้วย2 ล้านเนี่ย มันคงไม่ขนามือบ้านฮักหรอก ก็เห็นบ้านฮักแต่ละคนเก่งๆกันทั้งนั้น ปกติเนี่ยเสี่ยนนท์เขาจะไม่โพสอะไรแบบนี้นะคะ นี่มันคือครั้งแรกที่ฉันเห็นคงจะเหลืออดสุดๆแล้ว ปกติเนี่ยเขาจะเป็นคนนิ่งๆนะ เสี่ยนนท์เนี่ยเขารักองค์กรนักศิลปินจริง เขาไม่พูด แต่ถ้านั่นนี่ให้เกิดกระแสหรอก ถ้ารักลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ทนุถนอมเอากัน อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อย่ามาด่าทีมแอดมิน ซึ่งแอดมินที่คุณด่าอยู่ มันก็คือทีมผู้บริหาร ถ้าบ้านฮักปากดีก็ต้องมีประสิทธิภาพไปตั้งวงให้กับศิลปินได้ ไม่ใช่เอะอะมาโวยวายกับคนอื่นแบบนี้ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่า บุคคลคนนี้เนี่ย สมองส่วนไหนคิด FC ของน้องๆแต่ละคน คนที่ดีก็ชื่นชมนะ ให้กลุ่มแซะกันไปกันมา เบียดเบียนคนนั้นที่คนนี้ที่ ลูกฉันดีกว่าหล่อน ภัยแห่งความอิจฉา ริษยา มันร้ายแรงยิ่งนัก มีโซเชียลไว้สนองความต้องการของตัวเอง วางไม่ลงปกไม่ได้ โตเพราะเกิดนาน กินข้าวแล้วก็แก่ เพราะเกิดนานจริงๆ ศิลปินเขาไม่มีอะไร ทำไมฉันติดตามนะ ฉันก็ว่าศิลปินทำไมไม่บอกบ้านฮักบ้าง การที่คุณมาโพสต์แบบนี้ พูดแบบนี้ มันสร้างความเสื่อมเสีย สร้างความเสียหายให้กับทีมผู้บริหาร ทอมบางตัวเนี่ยมาใหม่ๆ ก็ทำเหมือนเป็นใหญ่แก่นะ การที่คุณออกมาพูดแบบนี้ มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมาหรอกนะ โพสต์ที่บอกมาโกรธบอกว่า โพสต์ไม่ได้รับอนุมัติ คือไม่ใจเย็นๆ สงสัยทุบหม้อข้าวตัวเองจริงๆ ต่อไปน้องแมบจะมีคนหาเงินให้หรือเปล่า ที่บ้านฮักออกมาโพสต์ให้ทีมผู้บริหารแบบนี้ หวยมันก็ออกผู้ติดตามหมอลำทอมแอนเจอรี่ แบบนี้แหละ เฟซบุ๊กเสี่ยนนท์จนได้โพสต์เลยนะ ก็คือเขาไม่พอใจ บ้าเนาะ เป็นแค่คนติดตามหมอลำ กล้าด่าถึงทีมผู้บริหาร มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่สมควรนะ พัฒนาการเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว อวยขนาดนี้ คือมันไม่มีพลัง มันไม่มีเวลาที่จะไปบอกศิลปินให้พัฒนาตัวเองเหรอ ทำไมเอาเวลาว่างที่มีทั้งหมด มาโพสต์แซะโพสต์แควคนอื่น โพสต์เปรียบเทียบศิลปินกับคนอื่น จะทำให้ศิลปินตัวเองเด่นดังกว่าคนอื่นให้ได้ ทั้งที่มันไม่มีประสิทธิภาพ แล้วเสี่ยนนท์ที่เขาพูดเนี่ย มันก็คือเรื่องจริงมะ ที่เขาบอกว่า ถ้าบ้านฮักมันมีปัญหามาก ก็ออกไปตั้งวงให้ศิลปินเองเลยสิ ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่ง คุณรับผิดชอบได้ทุกอย่าง คุณก็ลองไปตั้งวงให้กับศิลปินของคุณดู ว่ามันจะเด่นดังเหมือนที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม ตั้งแต่มาอยู่สาวน้อย อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมด จากคนที่ไม่มีชื่อเสียงก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น เพราะอะไร เพราะบารมีของสาวน้อย และที่ศิลปินที่เข้ามาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่ดัง และอาศัยแสงของน้องอุ๋งอิ๋ง บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น FC แฟนคลับ มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล FC ก็เชียร์ให้บอสรับ พอบอสรับ ก่อตั้งบ้านฮัก บ้านฮักก็มีปัญหา ทำตัวปากหมาแบบนี้ ที่คุณมาบอกว่าทีมแอดมินเนี่ยเป็นเหี้ยอะไร คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ แต่บ้านฮักเนี่ยคือโกรธที่ตัวเองเนี่ยได้รับอนุมัติโพสต์ช้า บางอย่างแอดมินในเพจบ้านฮักเนี่ยเขาก็ไม่ว่างที่จะมานั่งอนุมัติให้คุณตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะ งานนี้บอกเลยว่าเป็นแค่ผู้ติดตามหมอลำ ทอมแอนด์เจอรี่ แต่กลับมาพูดจาให้ร้ายทีมงานผู้บริหาร ให้ร้ายในเพจบ้านฮักเอง ดาราเนี่ยเขายังไม่ทำตัวแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละ ถ้าศิลปินของคุณมีดีจริงๆ ทีมผู้บริหารเขาต้องมองเห็น เขาก็ออกเพลงให้แล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยนะคะ และบ้านฮักเนี่ยยิ่งมาซ้ำเติมอีก ทำให้ศิลปินดูแย่ในสายตาคนอื่น มันยิ่งจะไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้าแน่จริงก็มโนเยอะๆ แล้วก็ออกไปตั้งวงเองเลยค่ะ